ก่อนนอนด้วยนอนหลับไปเนี่ย มาปะ โอ้โหสักทีนี่แหละที่ต้องการ อย่าบอกยัง อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกเฮ้ยไม่เอาดิโอ้น้อยไปไม่เอาไม่เอาผ่านผ่าน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ของก้องพารวยครับเหมือนเดิมครับวันนี้ กลับมาอีกแล้วโอ้โห ว่าจัดเลยได้ไหมเรา ลอง300ดูเพราะมันเสีย2วันติดแล้วทุกคน โอ้เสียจริงๆเดี๋ยวนี้มาลองปั่นๆดูอะ ตัวทรงจะไม่ดีเยอะนายหยุดก่อนโอ้มันเสียวัน2วันติดมาแล้ว ไม่ไหวครับหัวร้อนอย่างต่อเนื่องบอกเลย วันนี้ก็ ลองไปก่อนแล้วกัน มันจะดีใช่ไหมเนี่ย เซ็งจัดนะบอกเลย โอ้โหมาไว เหมือนเมื่อวานหรือเปล่า โดดให้แต่มาให้แค่แถวเดียวโอ้ย อย่าเป็นแบบนั้นนะครับขอร้อง ผ่านไป โอ้โหนี่ไงมาแค่แถวเดียว เหมือนเมื่อวานเลยโอ้โห เดือดตั้งแต่เริ่มเลยทุกคน เอาไงวันดีเนี่ย ไป ต่อแล้วกัน ลองโอ้โหตองพลาด มาลองดู ถ้าไม่ให้วันนี้ก็เดี๋ยวเจอกัน วันต่อไป โอ้โหอย่างเซ็งอะบอกเลย ขึ้นแล้วแต่ไม่พอเฮ้ยสวยอยู่24 บาท มันใช้ได้อยู่ เซ็งจริงอะผมเซ็งมาแต่เมื่อวานแล้ว โอ้ เดี๋ยวถ้าขึ้นวันนี้ก็น่าจะพอแต่ดูทรงไม่น่าขึ้นให้นะ เอาละ อย่ามาดูดกันดิวะโอ้ มาแบบเงียบมากกว่านี้นะ16 บาท โอ้โหเงียบจริงทุกคน 2 ป่านะ เฮ้ยโอ้โห แบบนี้ที่ต้องการโอ้ โหยาวๆไป super mega win ต้องมา โอ้โห400 บาท โอ้โหหมุนจนจะหมด ดีขึ้นมาให้ โอ้โห คิดว่าจะยังไม่มาให้กันนะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่ม bet อะโอ้มาขนาดนี้ ไป มาจัด bet 12กันต่อเลย เอาหน่อยวะวันนี้ จะมาวันสองวันสามวันติดมันไม่ใช่เรื่องเลย ขอวันนี้ มา ก่อนนอนนะขอแบบดีๆสักช็อตสองช็อตนะเดี๋ยวได้นอนเลย เดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวลงให้เลย จะเสียจะได้ก็ นั่นแหละเห็นตอนไหนก็ นั่นแหละครับทุกคน <laughs> เฮ้ยมาวะเนี่ยซอง โอ้โหผ่านไปเฉยเลย โอ้ ผ่านได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรต่อเนื่องไปเรา โอ้โหประทัด ใจเย็น ตรงไม้หน่อยดีวะ โอ้เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมาอยู่ แค่บอกไม่มาโอ้โหนี่แหละที่เราคอย อย่าเป็นเหมือนรอบแรกเว้ยโดดแล้วแบบ แต่มันไม่เอาอะ โอ้โห อุตส่าห์ดีใจแม่งลืมดูช่องสุดท้ายดู แถวกลางโอ้ยเสือกเป็นกล่องเงิน พลาดเฉยเลย โอ้ มาปะ เอ้า โอ้ เฮ้ยขออะ คูณ10 นาทีอะโอ้หายไปนานนะ ไม่ให้ก็ไม่ให้กันจริงอะ ต้องให้ด่านี่ถึงจะมาให้ อิสระยำ มาเถอะ หายไปหลายวันแล้ว เอ้ยผ่านไปประทัดแมว ขอตัวดี สองก็ได้สองประป่าลูกรักมาโอ้สวย โอ้โหขอมาจัดให้เลยโอ้สวยจริง แต่ไปหนึ่งสเต็ปโอ้โหในที่สุดทุกคน โอ้มันให้คูณ10มาทีโอ้มาทุก ช่องทุกลายทุกแถว ทั้งซ้ายทั้งขวาหน้าหลังโอ้โหนานๆจะมาแบบนี้ที โอ้ยชื่นใจ พอได้ไหม พอได้ไหมยัง มันจะเร็วเกินไปอะ เดี๋ยว เล่นกับมันนิดหน่อยอะ ก่อนนอนนะ ลองดูเล่นกับมันหน่อย1,400ตอนนี้ สักเบ็ด24ไป ไป ต่อเนื่องกันเลย ส้มไปกินส้มไปก่อน ส้มกับวายมากินส้มไปอีก ส้มมาอีกแล้ว มาบ่อยอะ ทองมา โอ้แน่ขยับลงมาอีกนิดหน่อยอะ จะได้เป็น2ลาย ส้มมาป่ะ โอ้ ผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เปลี่ยนจากส้มขอเป็นทองอ่ะ จะดีมากเลย ก็โอเค วายมา แต่เงียบไป สังเกตไปสังเกตมาทองเริ่มโผล่บ่อยอะนะ นั่นไง แล้วนี่มันจะเป็นเลิกดีของเรา <laughs> เห็นโผล่มาทุกวัน ไม่เห็นมีอะไรดี โอ้โห ช็อตนี้ก็ว่าวอีก หลายรอบแล้ว วันนี้ให้ลุ้นหลายรอบจริง ทองมาบ่อยแบบนี้มันต้องมาให้สักทีนะ เต็มช่องเลยไปยังไม่เคยได้เลย เฮ้ย พูดละ คิดว่าแต่จะโดด โอ้สาดีใจ ไป เรื่อยๆ จังหวะทองจะมาให้อะถือหยุด ไม่ขึ้นให้เลย เอาโอ้โห พักมือกดแค่แป๊บเดียวลองกดอีกที โดดให้เลย <laughs> สูตรไหนวะเนี่ยสูตรให้วัวพักเหนื่อยวะเนี่ย ขอจำๆเลย มาถ้าไม่มาเอาส้นตีนละ โอ้ โอ้เลิกเถอะนะ นิสัยหลอกชาวบ้านนี่ <laughs> หลอกให้ดีใจชิบหายที่ไหนได้มา ไม่ครบโอ้ โอ้ยเซ็งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยสองป่า ลูกรักมา เอ้ย ไม่ขึ้นไม่อะไรเลย ประทัดไป ทองมาอยู่กล่องเงินด้วยโอ้โห แบบนี้ ยังโอเคมาแบบนี้ดีกว่ามาแบบ รีสปินแต่ไม่ได้อะไรเลยได้นิดเดียวแบบนี้ไม่เอาอะ ไม่ปลื้มพี่ไม่ปลื้มไอ้น้อง เฮ้ย มาบ่อยขนาดนี้ต้องเข้าละทอง อย่าบอกยัง อย่าบอกยัง <laughs> โอ้ยังอีก มาทีละอันเฮ้ยนี่ไงอย่าบอก หลอกกันได้ อะไรเนี่ย มันชักจะบ่อยแล้วนะโอ้โหเฮ้ย โอ้โหแถว3โอ้ มาสัก2อันก็ได้อะเมื่อกี้ โอ้ โอ้อย่างเซ็งอ่ะพวก แถวแรกแถวสองโคตร เยอะเมื่อกี้ โอ้โหชักจะเริ่มเงียบละ มาแถวกลาง มาแถวแรกสองแถว เนี่ยส้มอ่ะขอก่อนส้ม เอ้ยสวยนี่ไงโอ้โห ในที่สุด ทองแม่งไม่ต้องลุ้นละ แค่ส้มก็ดับได้ โอ้โหกินส้มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ super mega win ไป 1,200ทุกคน โอ้ตอนนี้มา 1,900แล้วครับ ขึ้นวันนี้มันขึ้น bet 32ลูกรัก จัดให้หน่อยสิ ไป ไปอีก ทอง ล่อตาล่อใจจริง สักทีนะมึงนี่ <laughs> เดี๋ยวสักทีอ่ะ มาอีกแล้ว2อัน โอ้ มาพร้อมกับวายซะด้วย แต่มันมาบ่อยไง สังเกตไหมเฮ้ย โอ้ ส้มกินส้มไปก่อน ขอรีสปินมาอีกทีนึง อยากได้คูณ10ครับ โอ้โห โอ้ย เบ็ดลูกรักเลยนี่ ขายหน้าไม่ได้นี่ เอาจะมาขายหน้ากันไม่ได้ เบ็ดนี้แจ้งเกิดตลอดผมบอกเลย ได้ซองไป ไปมาเริ่มคอแห้งอ่ะ เดี๋ยวปั่นไปกินน้ำไป มันซ่าซะเหลือเกิน กินน้ำเปล่า <laughs> ซ่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ชักจะไปกันใหญ่ละ อ้าวกินส้มไป หวานกรุบกรุบ มาพร้อมบุญซองพระป่า ซองมาเยอะขนาดนี้ ต้องรวยแล้วมั้ง ซองกับทองเฮ้ยนี่ไงทองโอ้โห ในที่สุดโอ้โหซองพระป่ามาบ่อยเราก็ทำบุญบ่อยๆนี่แหละครับมัน ผลบุญที่มันคืนเราแล้วทุกคน โอ้ยช็อตนี้โอ้ยเรียงสวยมากเลย เสียดายไอ้แถวแรกแน่วายแน่เข้ามาอีก สักอันหนึ่งอ่ะ ไปเพิ่มเลย bet 80เนี่ยแหละครับ เราจะต้องก้าวหน้าต่อไป วายมาแคบลง โอ้ หลอกบ่อยอะเข้าทีเถอะ นี่ละมา ทำกันได้ มันชักจะหลายรอบนะ เริ่มจะไม่ไหวมึงนะ กล่องเงินเอาไว้ โอ้โห เมื่อกี้ 2-3 รอบติดเลยโอ้โห หลอกกันเกิน โอ้สองมาป่ามาแล้ว เข้าหน่อย มา อย่าบอก ยังอีก โอ้โห ส้มไป โอ้โห เอ้ยทองสวย มาให้สักที อุ้ยทองพลาดแถว3แต่รู้สึกว่าส้มวันนี้จะมาบ่อยไง แต่รีสปินมันเข้าแต่มันไม่ค่อยให้เท่าไหร่อะ อันนี้ผมรู้สึกวันนี้เอ้ยทองไว สวย โอ้โห900ถือว่าโอเคอยู่ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ทองอะส้ม ส้มมาบ่อยวันนี้ รีสปินก็เข้า แต่รู้สึกว่ามันไม่ให้แบบ ทุกช่องทุกลาย ทุกแถวทุกซ้ายทุกขวานะ <laughs> มันไม่ค่อยให้ ไม่ค่อยได้คูณ10อะพูดง่ายๆคือมันให้นิดเดียวอะ โอ้ไม่สะใจนะแตกแบบนี้ แต่จะให้ดีแล้ว วันไหนที่มันเป็นแบบนี้ก็เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว ทองไม่ละโอ้โหสวยครับ โอ้โห big win big win 2004สวยเลย โอ้ โอ้สวยจริง โอ้โห 4,429 บาท โอ้โหเฮ้ย พอไหม ต่อปะ เบ็ด120ได้ปะล่ะ อะ ถ้าได้ก็ได้เสียก็เสีย ไป ลุ้นเลย ถ้าได้พอของจริงเลยนะ เอ้ย โอ้โหหลอกแล้ว วันไหนเป็นประมาณแบบเข้ามาแต่รีสปินไม่ค่อย มาครบอะไรแบบนี้ก็ผมว่า ลุ้นทองดีกว่า <laughs> มันน่า มันกว่า ลุ้นรีสปินบางทียังไม่มาให้ หรือไม่อย่าฝืนดีกว่า ถ้าใครฝืนไปผมว่ามัน มีเสีย โอ้โหดูอีกละ ฝากด้วยใครไม่อยาก เป็นอาการหัวร้อนหรือว่า อาการประมาณผมแบบนี้ ดูเพื่อความบันเทิง <laughs> ไม่งั้นมันจะหัวเสียเอง ก่อนนอนด้วยนอนหลับไปเนี่ย มาปะ โอ้โหสักทีนี่แหละ ที่ต้องการ อย่าบอก ยัง อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกเฮ้ยไม่เอาดิโอ้โหน้อยไปไม่เอาไม่เอาผ่านผ่านโอ้โหหมาเต็มช่องเลย วายด้วยโอ้โห นี่ก็ โอเคเบ็ด120ใช้ได้ไหม เยอะเอาเรื่องเลย 3,600 ครับบิ๊กวินก็โอเคถือว่ามาทุกช่องโอ้ อ่ะพอเท่านี้แล้วกันโอ้ 6,000 เฮ้ย ใช้ได้อยู่ 3,600 ดอกนี้ด้วย วายมาเต็มๆเลย โอ้โห 6,097 บาทนะ พอนี้ก่อนดีกว่างั้น ไว้เจอกันใหม่นะฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ย เจอกันใหม่นะครับ ไปละ